สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ DPSanOnline วันนี้แอดจะพามาเล่นมิตินักรบชั้นที่ สี่สิบเจ็ด ครับ เรามาเล่นในระดับฝันร้ายกันเลยนะครับ บอสจะตีแรงหน่อยนะฮะ ก็ฉะนั้นก็ ถ้าใครทนตั้งแต่แรกไม่ไหวนะ ก็ลดระดับไปก่อนนะครับ turn แรกก็ใส่เกราะหรือเพิ่มเลือดก็ได้นะครับ แล้วก็บินไปฝั่งซ้ายสุดนะ แบบซ้ายสุดมันจะหลบหอกได้นะครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยู่ซ้ายสุดแล้วก็ฮิวนะ ฮิวเสร็จแล้วปุ๊บก็ยิงบอสให้ครบนะครับ น่าจะประมาณ สิบหก ตัวได้นะครับ แนะนำยิงตัวข้างหน้าให้หมดนะครับ ยิงตัวข้างหน้าอย่าให้มันเดินมาต่อยเราได้นะ <laughs> damage ค่อนข้างแรงนะ ไม่ค่อนข้างสิ แรงจริงนะครับ ส่วนเจ้าตัวปลาหอกก็มันปลาเราไม่โดนนะครับ นอกจากมันจะเป็นลมต้านนะ ถ้าลมต้านอาจจะโดนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ระวังไว้นะ น่าจะเป็นบางตาแหละนะครับ จากนี้ก็ยิงยาวๆนะครับ อ่ะ ยิงยาวๆเลยนะ ก็เสริมนิดนึงเนาะ ถ้าเห็นมันเป็นลมแบบลมต้านนะ ลมมันกลับลูกศรไปข้างหน้านะครับ ก็แช่บอสได้นะครับ แช่ไอตัวปลาหอกได้นะ ของแอดดวงดีนะ มันเป็นลมส่งหมดเลยนะครับ บอสก็เลยยิงไม่โดน แอดเร่งคลิปไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในท้ายคลิปอีกทีนึงนะ โอเคครับทุกคนก็นานเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอ้โหตีบอสแบบมันถึกมากนะ กว่าจะตายแต่ละตัว นับนับดูน่าจะเกินสิบหกนะทุกคน <laughs> ดูท่าแล้ว เดี๋ยวทุกคนไปนั่งนับเอาแล้วกันนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีไลฟ์อะไรนะครับแอดลงนะ แต่ช่วงนี้รอนิดนึงนะครับ จะเป็นลีกเนาะ ลีกเปิด ยี่สิบสี่ นะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรก็ทยอยลงให้นะ บ๊ายบาย